สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นการซัมกันธาตุค่ะ นั่นก็คือเอากันธาตุที่เป็นมือหรือว่าเท้านะคะ เอามารวมกันนั่นเอง เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะคะ กันธาตุที่เราจะนำมาใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นกันธาตุของ Awake Level 20 นะคะ เพราะว่าเป็นกันธาตุที่หาง่ายที่สุดแล้ว ก็ตัวนี้นะคะจะเป็นมือข้างเดียวทั้งหมดเลยนะคะ ยังไม่ได้ซัมเลยนะคะ กับตัวนี้ค่ะ มือที่ซัมไปแล้วนะคะ อันนี้สูงสุดจะอยู่ที่ซัม6นะคะ ลองดูความแตกต่างนะคะ ตรง Combination นะคะ ตัวนี้ขึ้นว่า 0 กับ 6 นะคะ ตัวนี้คือยังไม่ได้ทำกับตัวนี้คือทำสุดแล้วนะคะ option อย่างอื่นก็จะเหมือนกันหมดนะคะ ต่างกันตรงที่เปอร์เซ็นต์ต้านธาตุนะคะ ที่มันจะถูกนำมารวมกันเอาไว้เรียบร้อยแล้วในซัม6นะคะ โอเค ต่อมานะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมในการซัมกันธาตุนะคะ นั่นก็คือมือหรือว่าเท้านะคะ ที่เราต้องการทำค่ะ 2 ค่ะทรายเงินค่ะ ทรายเงินนะคะ หาได้จากการลงหิน S ค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยลงทำไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ส่วนใครที่ขี้เกียจนะคะ แนะนำเลยค่ะ ให้ใช้เงินแก้ปัญหานะคะ ไปซื้อได้ที่ฝากขายค่ะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือต้องใช้เงินในการซัมด้วยนะคะ การซัมกันธาตุเนี่ยที่นิยมที่จะทำกันก็คือจะเป็นซัม5กับซัม6นะคะซัม6เนี่ยก็คือแม็กซ์สุดและโอกาสเสี่ยงสูงมากนะคะ ที่จะซัมไม่ติดค่ะ แต่ว่าถ้าเรามีมือหรือว่าเท้าแค่ชุดเดียวนะคะ หรือว่าไม่มีอะไรใส่เลยจริงๆเนี่ย ก็แนะนำให้เน้นแบบว่าเอาชัวร์ๆไปเลยนะคะ ก็คือทำซัม5ค่ะ เพื่อที่จะได้พอใส่ได้ไปก่อนนะคะNPC เนี่ยมันก็จะมีหลายตัวด้วยกันนะคะ ที่จะไปทำแต่ว่าวันนี้เราจะมาแบบขี้เกียจขี้เกียจสุดๆแล้วก็คือไปที่นี่เลยค่ะ NPC ตัวนี้ตัวเดียวเลย เจ้าประจำของเรานะคะ Malcolm Mix ค่ะ เดินมาเลยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดคุยมาเลยนะคะ Use Shop ค่ะ เลือกแถวที่2นะคะ ที่เป็นรูปมือบวกๆกันเนี่ยแหละค่ะ เราต้องใช้หน้านี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทำแบบซัม6ไปเลยนะคะ เพราะว่ามือของเราเนี่ยเยอะมากนะคะซัม6เนี่ยเราจะใช้ถุงมือทั้งหมด7ข้างนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากที่นำถุงมือที่เป็นข้างเดียวนะคะ1ข้างนะคะ มาวางใส่ในช่องนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนำมืออีกข้างหนึ่งนะคะ มาใส่ ลองสังเกตดูนะคะว่ามันจะใช้ใส่เงินทั้งหมด 5 อันนะคะ อันนี้ก็ยังจะใช้ของน้อยๆอยู่นะคะในระดับแรกนะคะ เป็นซัม1นะคะ โอกาสติด 100% อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแตกนะคะ แล้วก็ กดไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะได้มาเป็นซัม1แล้วนะคะ 1ซัมและเสร็จแล้วนะคะ ให้เราทำอีก1ซัม อีกสัก2อันนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เหมือนกัน ทำมาทั้งหมด ให้เป็น3อันนะคะ โอเค ได้ละอันที่2นะคะ ต่อไปค่ะ อันที่3ค่ะ เสร็จแล้วทั้งหมด3อันนะคะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะสอนขั้นตอน ซัม2ก่อนนะคะ ให้เรานะคะนำมือที่เป็น1ซัมนะคะ สังเกตดู1ซัมหยิบมาวางใส่ก่อนเลยค่ะ อันดับแรก เสร็จแล้วเนี่ยให้นำ อันที่เป็นมือข้างเดียวนะคะ เปล่าๆเลย ไม่เขียน ว่าซัมอะไรเลยนะคะ นำมาวางค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยให้ลองสังเกตดู ตัวนี้ก็ใช้ 100% เหมือนกันนะคะ โอกาสในการติดก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแตกนะคะ ใช้ทรายเงิน10อัน ใช้เงินเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วกดไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ ทีนี้เราก็จะได้ออกมาเป็นซัม2แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำให้มันเป็น ซัม3นะคะ นั่นก็คือนำซัม1นะคะ กับซัม1มารวมกันนะคะ ถึงจะเป็นซัม3ให้ลองสังเกตดูนะ โอกาสมันมีความเสี่ยงเลย มากขึ้นแล้วนะคะ ตัวนี้สำเร็จ 85% นะคะ ใช้ทรายเงินทั้งหมด 15 อัน แล้วก็ใช้เงินจำนวน 6,000 นะคะ ก็ขั้นตอนนี้นะคะ มันมีโอกาสที่จะ ไม่ติดสูงเหมือนกันนะคะ ก็แนะนำให้ มีถุงมือสำรองเอาไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครที่คิดอยากจะซัม3นะคะเดี๋ยวเราลองมาวัดดวงกัน โอเค อันนี้ของเราซัม3ติดแล้วนะคะ ถ้าใครที่ทำซัม3ไม่ติดนะคะ ให้วนกลับไปทำ ซัม1ใหม่นะคะ แบบตอนแรกเลยก็คือเอามือข้างเดียวกับข้างหนึ่งมารวมกันให้เป็นซัม1แบบนี้ทั้ง2อันนะคะ แล้วก็ค่อยวนกลับมาทำแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเราได้ซัม 3 มาแล้วนะคะ มันก็จะเหลือเป็น 3 2 กับ 3 แล้ว ให้เรานะคะนำมาวางเลยค่ะ ซัม 3 กับซัม 2 นะคะ อันนี้เราสามารถที่จะใส่ 2 ก่อน 3 หรือว่า 3 ก่อน 2 ก็ได้นะคะ เพราะว่ายังไงเปอร์เซ็นต์มันก็เหมือนกันค่ะ โอกาสติดเนี่ย 20% เท่านั้นนะคะ ก็คือวัดดวงกันไปเลยค่ะว่า จะติดหรือไม่ติดนะคะ แต่โอกาสที่มันไม่ติดก็สูงค่ะ ใช้ทรายเงินทั้งหมด 30 อันนะคะ แล้วก็ใช้เงินทั้งหมด 40,000 นะคะ วัดดวงกันไปเลยค่ะ ถ้าติดนี่ก็คือแบบ โอเคสุดยอดเลยวันนี้นะคะ ปกติแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะแหกสูงค่ะ เห็นไหมคะ มาแล้วนะคะ กับวันนี้ ดวงไม่มีนะคะ เราก็ เริ่มทำกันใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ จนกว่าจะติดนะคะ แนะนำให้มีหลายๆอันสำรองนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้มีการพยายาม ทำกันไปหลายรอบแล้วนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะคะ ที่ เราสามารถทำติด นะคะ ก็จะได้ออกมาแล้วเป็นซัม6นะคะ ตัวนี้นี่เองนะคะ เรามาดู คลิกขวาดูนะคะ ตัวนี้อ่ะปิดก่อน ทีนี้นะคะเราก็จะได้ออกมาเป็น ซัม6แล้วนะคะ สังเกตตรง combination นะคะ มันจะขึ้นว่าเป็นเลข6แล้วนะคะ option อย่างอื่นเนี่ยมันก็จะเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่า ต้านธาตุเนี่ยมันก็จะถูกเพิ่มขึ้นเห็นไหมคะ เพราะว่ามันถูกนำมารวมกันแล้วอยู่ในซัม6นะคะ วิธีทำซัม5นะคะ ก็คือใช้ถุงมือทั้งหมด6ข้างค่ะ ทำแบบซัม3บวกซัม1หรือว่าจะทำแบบซัม2บวกซัม2ก็ได้ค่ะ แต่ว่าขอแนะนำนะคะ ให้ทำแบบ2บวก2ค่ะ เพื่อลดความเสี่ยงในตอนที่จะทำเป็นซัม3ค่ะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่ซัมไม่ติดเหมือนกันนะคะ เราจะได้ไม่เปลืองถุงมือมากนะคะ ในการซัม เราสามารถที่จะใช้มืออย่างอื่นเนี่ยมาซัมรวมกันก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นมือที่เป็นประเภทเดียวกันเลเวลเดียวกันนะคะ แต่ว่ามือกับเท้าเนี่ยไม่สามารถเอามารวมกันได้นะคะ มือก็ต้องเป็นมือเท้าก็ต้องเป็นเท้านะคะ รวมกันไม่ได้นะ อย่างสมมุติว่าเราจะทำมือ 20 นะคะ กับมือ 35 เอามารวมกัน อันนี้ก็ทำได้ แต่ว่าให้แนะนำว่าให้เราดูออฟมันดีๆก่อนนะคะ อย่างเช่นแบบ ของ 35 เนี่ย ให้ลองสังเกตดูนะคะ มันจะมีป้อง100หลบ100แต่อย่างของมือ 20 เนี่ย มันมีแค่ป้อง 25 หลบไม่มีเลยนะคะ แล้วก็ออฟส้มข้างล่างเนี่ย เห็นไหมคะ ข้างล่างอ่ะ ของ 35 มันจะดีกว่า 20 นะคะ ถ้าเวลาที่เราจะนำไปซัมจริงๆอ่ะ ต้องดูให้ดีๆนะคะ ว่ามืออันไหนที่ควรจะอยู่นำหน้านะคะ มืออันไหนที่ควรจะอยู่ข้างหลัง เวลาที่ซัมนะคะ ให้ นำมือที่เราจะต้อง ใส่เนี่ยออฟเน้นออฟนั้นนะคะ มาอยู่อันแรกก่อนนะ แล้วก็ค่อยใส่มือ 20 ตามค่ะ พอเวลาที่เราซัมรวมกันไปแล้วอ่ะ มันจะขึ้นเป็นมือ 35 แต่ว่า ต้านธาตุที่ได้เนี่ย มันก็จะมีทั้ง 35 แล้วก็มีของ 20 รวมกันอยู่ ในซัมนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการซัมกันธาตุในวันนี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ